我個心跳得好快，我個心跳得好快。
我個心跳得好快，ได้ไหม
โอเค吗
เอออ๋อ
我個
我個心跳得好快。
我個心跳
อ๋อซัมก็好快
something like that.
覺得講得好嘅，俾多啲鼓勵。教多句，我個心跳得好快啊！
อีกประโยคนึงนะครับผม
ครับ 我
อ๋อ
個
個
心
心
跳
跳
得
得
好快。
好快。
ไป
หัวใจของผมเต้นเร็วมากครับ
อ๋อ
อ๋อ S S S
จ้า
You still remember? Very, very real my reaction.
โอเคโอเค
誒，但係我再要問多少少 William 頭先話佢俾自己就係成熟啲角色，佢未諗過角色俾阿 S 喎，佢要諗埋。
ก็เมื่อกี้อยากจะถ้าเอ่อเป็นวิลเลียมนะครับอยากจะมีบทที่แบบมีวุฒิภาวะแบบเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นใช่ไหมครับแล้วถ้าจะคิดบทให้คุณเอสนะครับอยากจะให้เขาเล่นเป็นบทแบบไหนครับ
จริงๆมองว่าอาจจะแบบจริงๆมีสองช้อยให้เลือกอะไรเงี้ยที่แบบดูไว้ก็อยากจะแบบไม่ก็แบบเป็นแบบ feel bad ไปเลยอะไรเงี้ยแบบผู้ชายแบบเท่ๆไปเลยหรือไม่ก็แบบว่าน่ารักน่ารักคล้ายพี่โป้
那时候有两个选项，第一个就是可能就是非常的 bad boy，就是很很很性格这样的，或者说不然就是比较可爱的这样，像波
อืมติดใจเหรอ
也是有点太想念这个嘛，他已经上瘾了这样
เพราะว่าพี่โป้จิ้มลิ้มนี่ครับ
啊，因为他觉得 People 就是那个角色很可爱。
ผม Okay, okay, okay. All right, all right. We can pass this topic.
我哋 pass 啦，俾啲掌聲，係啦。嗱，太過分就唔得啊，可以埋多少少嘅，係啦。
ชิดกันอีกนิดได้ไหมครับผม
มา
เลย来吧
好啦，不如我哋望下左邊嘅朋友，左邊嘅朋友要唔要？
เดี๋ยวเราไปทางซ้าย
左邊嘅粉絲咧，俾我。好，先看一下左邊。
ทางขวาดูครับ
OK，thank you。
โอเค ชอบมากมีคนทำอย่างนี้ด้วยมีคนทำอย่างนี้ด้วย
ครับ
模仿下喎，William first。
Okay, always me first. เลียนแบบท่า
諗下先，有啲咩撒嬌嘅動作啦？
โอเคแบบนี้ He's always does like this. Yeah.
他常常这样做。
น่ารัก
อืมเอ่อ according to you นะ
น้องเอต้องทำให้น่ารักก่อนอะ
咩情況下會咁樣撒嬌㗎？通常。
จะเอ่ออ้อนแบบนี้ตอนไหนครับ
อ่า
ถ้าถ้าอันเนี้ยตอนไปภูเก็ต
啊，他说去普吉岛的时候你这样做。
เอ้ย
อืมจำไม่ได้ใช่
哎，我忘我忘了，对吧？
แต่ว่าไอ้ที่ที่ผมทำเมื่อกี้เนี่ยคือทุกครั้งเวลาแบบเอ่อวันหนึ่งเขามีความสุขมากๆอะไรเงี้ยเขาจะแสดง action นี้ออกมา
啊，他说他啊，刚刚 William 做的那个动作是他 S 开心的时候就会这样做。
哦，好啦，知道咗你哋撒嬌嘅動作啦。咁同時咧，我哋 A and B 嘅 section 亦都嚟到呢一度，多謝晒兩位，thank you。
Yes.
I bet everyone does.
<laughs> Okay.
Three, two, one, action.
Action.
action <laughs> ไอทำอีกแล้ว
Action. Not just tell us the sentence.
ชอบพิธีกรอะ
你大家已經五個啦，要點出來嗎？Action.
วิลเลียมสู้
OK. Ready？一齊數啦！Three, two, one, action!
เออเออนี่คือครับ
就是
เรายังห่างกันห้าเมตรเลยนะพอแค่ห้าเซนนะมันก็ห่างกันไปแล้ว
เออ
Okay. Let me try first.
OK. Action.
Uh, how do we start? Uh,
I'll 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 do it I'll do it.
okay.
แบบเนี้ยเหรอ
ตึ๊ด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 
ถ้าแกหมดแต่เข้ามาแบบเนี้ยแล้วเมื่อไหร่มันจะกัดระยะได้อะ
ถ้า ถ้าผม
你记得吗？
แล้วถ้าผมไม่อยากห่างพี่เกินห้าเมตรล่ะ วิลเลียม
ก็ผมจะห่างกับพี่ห้าเมตร
กด
เพราะแค่ห้าเซนอะ มันก็ห่างจะแย่แล้ว
เอาไว้ด้วยนะนายคนนั้น
เพราะแค่ห้าเซนอะ ผมก็จะแย่ โอ้
มา
来吧。
OK。咦，係咪一位要企起身？S 係咪企起身啊？
S
使唔使？唔使都得啦，坐度都得係咪？使唔使企起身？嗯，要唔要啊？唔使唔使唔使，近啲好喎，你話係嘛？我唔得齊。OK，佢哋自己調節啦。
เขินเนาะ
ไม่คือตอนนั้นอะมันไม่ได้แค่เขินเพราะว่ามันคือแบบ มันคือใน tempo ไงตอนนั้นนะ
อ๋อ
ใช่เพราะว่า ในในเรื่องเรายังไม่แบบว่า มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งอะไรขนาดนั้น
อืมอืม
เลยไม่เขินไงตอนนั้นตอนนั้นนะ อี พี นั้น
嗯，他说那时候他没有很害羞，因为当当时候在那个 temple 里面，他们的关系还没有很深刻。
แต่ตอนนี้เขิน
但现在很害羞。
因為夠深刻啦。
โอ้ย
好，我哋一齊數好冇？三二一就開始啊！
เดี๋ยวทุกคนจะนับให้นะครับ
Ready, three, two, one, action！
เขินอ่ะ
很害羞。
คือผมไม่เคยแบบว่า ปกติอะตอนทำอะ ไม่คือปกติเราไม่เคยทำอย่างนี้ด้วยกัน
平常我们这样。
ใช่ แล้วแบบ พอคือตั้งแต่ Tempo อะอันนั้นก็คือครั้งแรก แล้วก็ไม่ได้ทำมาเลย
就是 Tempo 的时候是第一次这样做，然后之后都没有做过这样的动作。
ใช่ไหม
想獻咗俾我哋香港場嘅各位粉絲啦！
See you maybe soon. Soon. You guys were amazing tonight. Bye bye. Take care. See you at the benefit.